สวัสดีครับ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องราวจากเมืองชายแดนเยี่ยนหุยกันนะครับ เริ่มจากตรงเนินเขาเล็กๆ ที่ชื่อดูใหญ่โตมากเนินแม่ทัพ
ใช่ค่ะเนินแม่ทัพ แต่จริง ๆ แล้วมันก็แค่เนินเล็ก ๆ นะคะ ที่ตำนานเขาว่าสร้างจากเกราะทหารที่แตกๆหักๆกองรวมกันเมื่อสัก 14 ปีก่อนเอง
ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนชื่อเลยนะครับ แล้วสภาพเป็นยังไงบ้างครับแถวนั้น
อ๋อ ค่อนข้างร้างเลยค่ะ คือแบบปลูกอะไรก็ไม่ค่อยจะขึ้นเลยหญ้ายังขึ้นยากเลยนะคะ แล้วก็มีเรื่องเล่าแปลกๆด้วย
เรื่องเล่าแบบไหนครับ
ก็ทำนองว่าทหารที่ตายไปเยอะๆทำให้ดินมันไม่อุดมสมบูรณ์นะคะ บวกกับเรื่องผีๆสางๆที่เขาเล่าต่อๆกันมาอีก ก็เลยแบบไม่มีใครอยากเข้าใกล้เท่าไหร่มันวังเวงนะคะ
เข้าใจเลยครับ แต่กลายเป็นว่ามีเด็กสองคนไปรอใครอยู่ตรงตีนเนินพอดีเลย
ใช่ค่ะ คนหนึ่งชื่อเฉาเหนียงจื่อ เด็กผู้ชายที่ถูกเลี้ยงมาเหมือนเด็กผู้หญิงตามคำทำนายอะไรสักอย่างนะคะ
อ๋อครับ ส่วนอีกคน
อีกคนคือเก๋อพั่งเสี่ยวค่ะ ลูกชายคนเล็กของคนขายเนื้อ รูปร่างก็จะทุ้มๆหน่อยอ้วนๆ เตี้ยๆนะคะ ทั้งคู่เหมือนกำลังรอใครสักคนอยู่ตรงนั้น
ครับ แล้วเหมือนเกิดพังเสี่ยวจะมีของเล่นแปลกๆด้วยใช่ไหมครับ
ไม่น่าใช่ของเล่นนะคะ เป็นกล้องส่องพันลี่เลยนะ เป็นของตกทอดมาจากปู่เขาที่เคยเป็นทหารสอดแนมมาก่อน
โอ้โห งั้นก็ของจริงเลยเลยครับ
น่าจะอย่างนั้นค่ะ เขาคงเอาไว้ส่องดูรอบๆเนินแม่ทัพนั่นแหละค่ะ คงเห็นได้ไกลน่าดูเลย
แล้วคนที่เขารอก็มาถึงพอดี
ใช่ค่ะ เป็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินลงมาจากเนิน ชื่อฉางเกิง
เกิดพังเสี่ยวเห็นนี่ดีใจใหญ่เลย วิ่งเข้าไปหาแต่ดันสะดุดล้มไปซะก่อน
ใช่ค่ะ ล้มลงไปแทบเท้าฉางเกิงเลย ตัวฉางเกิงนี่ดูเป็นคนนิ่งๆนะคะ สุขุม ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุจริงเยอะเลย
เกิดพังเสี่ยวคงนับถือฉางเกิงมากเลยนะครับ
มากค่ะ ถึงกับรีบชวนไปเล่น แย่งอาหารห่านในวันรุ่งขึ้นเลย
แย่งอาหารห่าน คืออะไรครับนั่น
อ๋อ เหมือนเป็นกิจกรรมของเด็กๆที่นี่นะคะ คือพอทหารกลับมาจากไปเก็บสวยพวกคนเถื่อนทางเหนือ เขาก็จะเอาพวกขนม เนยแข็ง เนื้อแห้งมาโปรยให้เด็กๆแย่งกัน เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้ว
อ๋อ เป็นสีสันของเมืองชายแดนแบบนี้นี่เอง แต่ฉางเกิงนี้เบื้องหลังเขาก็น่าสนใจนะครับ เขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของนายทหารสวีไปหูใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นลูกติดของภรรยาใหม่คือซิ่วเหนียงที่มาแต่งงานกับสวีไปหูทีหลัง
แต่ที่น่าทึ่งคือเขาขยันฝึกดาบมาก ฝึกคนเดียวบนเนินแม่ทัพนั่นแหละครับ ฝึกทุกวันเลย
โห ฝึกดาวบนเนินร้างๆนั่นเลยเหรอคะ อืม เด็กคนอื่นถึงได้เกรงใจเขาสินะ
ครับ แล้วพอเกิดพังเสี่ยวชวนไปแย่งอาหารห่านนี้ ฉางเกิงว่ายังไงครับ
ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธนะคะ บอกว่าโตเกินจะเล่นอะไรแบบนั้นแล้ว แต่พอ
แต่พออะไรครับ
เกิดพังเสี่ยวพูดถึงท่าน R16 ขึ้นมา ว่าต้องเปลี่ยนผ้าพันแผลเท่านั้นแหละ ฉางเกิงเปลี่ยนใจเลยค่ะ บอกว่างั้นจะแวะไปเยี่ยมแทน
ท่าน R16 ชื่อนี้ดูมีผลกับฉางเกิงมากเลยนะ ใครกันครับท่านอาคนนี้
ท่านอา16หรือเซินซือลิ่วค่ะ เป็นน้องชายของเซินอีสองคนนี้เป็นพี่น้องตระกูลเซินที่มาอาศัยอยู่ในเมืองเยี่ยนหุยนี่แหละค่ะ
ตระกูลเซิน
ค่ะ ตัวพี่ชายเซินอีเนี่ยเป็นเหมือนบัณฑิตตกอับ แต่เก่งหลายอย่างมากเลยนะคะ ทั้งรักษาคน เขียนจดหมาย สอนหนังสือเด็กๆ หรือแม้แต่ซ่อมของเล็กๆ น้อยๆ ก็ทำได้หมด
โห สารพัดช่างเลย ส่วนน้องชายล่ะครับเซินซือลิ่ว
คนน้องนี่ตรงข้ามเลยค่ะ รูปนามมากนะ แต่ร่างกายดูอ่อนแอ ป่วยกระเสาะกระแสะตลอด หูก็ไม่ค่อยได้ยิน ตาก็พร่ามัว คือไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยค่ะ
ดูต่างกันสุดขั้วเลย แล้วฉางเกิงไปรู้จักสนิทสนมจนนับเป็นอาได้ยังไงครับ
เรื่องมันเกิดเมื่อสัก2 ปีก่อนค่ะ ตอนนั้นฉางเกิงเหมือนหนีออกจากบ้านหรือไงเนี่ยแหละค่ะ แล้วไปเจอฝูงหมาป่าเข้ากลางทาง พี่น้องเซินผ่านมาพอดี
โชคดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เซินอีก็ใช้ผงยาอะไรสักอย่างไล่หมาป่าไปได้ ฉางเกิงก็เลยซาบซึ้งใจ อยากจะตอบแทนตามธรรมเนียมที่นั่น คือการขอเป็นบุตรบุญธรรม
อ๋อ แล้วเขาก็เลยได้เป็นลูกบุญธรรมของ
เอาเซินซือลิ่วค่ะ จุดน่าสนใจคือเซินอีคนที่ช่วยไว้แท้ๆ กลับดูลังเลนะคะ แต่เซินซือลิ่วคนที่ดูอ่อนแอไม่น่าจะทำอะไรได้ กลับตอบตกลงทันทีเลย ฉางเกิงก็เลยได้พ่อบุญธรรมเป็นชายหนุ่มรูปงามแต่ดูบอบบางคนนี้แหละค่ะ
อืม น่าคิดนะครับ การตัดสินใจครั้งนั้นอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้ หลังจากฉางเกิงแยกกับพวกเด็กๆ เขาก็มุ่งหน้าไปบ้านตระกูลซนเลย
ใช่ค่ะ พอไปใกล้ๆ ก็ได้กลิ่นยาต้มโชยมาเลย แล้วก็มีเสียงขลุ่ย เป่าได้แบบเพี้ยนมาก กระท่อนกระแท่นสุดๆ ดังมาจากในบ้าน
เสียงขลุ่ยใครเป่าครับนั่น
ก็น่าจะเป็นเซินซือลิ่วล่ะค่ะ พอฉางเกิงไปถึงหน้าบ้าน ก็เห็นเซินอีกำลังนั่งหน้าเครียดๆต้มยาอยู่หน้าเตาเลย
เซินอีเห็นฉางเกิงก็ทักทายตะโกนบอกคนในบ้าน แต่เหมือน
เหมือนเซินซือลิ่วไม่ได้ยินจริง ๆ ค่ะ หูคงไม่ดีจริง ๆ นั่นแหละ ฉางเกิงก็เลยเข้าไปถามไถ่อาการ ถามเรื่องเปลี่ยนยาอะไรนี่แหละ
แล้วเซินอีว่าไงบ้างครับ อาการหนักไหม
เซินอีก็ตอบแบบปัดๆหน่อยนะคะ บอกว่าอ๋อแค่เปลี่ยนยาตามฤดูไม่ได้เป็นอะไรมากหรอก ไม่ต้องห่วง
ดูเหมือนไม่อยากให้ถามเยอะนะครับ แต่แล้วเซินอีก็พูดขึ้นมาว่า ฉางเกิงมาได้จังหวะพอดีเลย
จังหวะอะไรหรอคะ
บอกว่าเมื่อวานนี้เอง เซินซือหลิวขึ้นได้ของบางอย่างมา แล้วก็ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะเอาไปให้ฉางเกิงอยู่พอดี
หืมของจากเซินซือหลิวเนี่ยนะคะ คนที่ดูเหมือนจะไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันร่างกายก็อ่อนแอเนี่ยนะ กลับมีของจะเอาไปให้ฉางเกิงได้
นั่นสิครับ น่าสนใจมากว่าคืออะไร
ใช่ค่ะ มันน่าคิดจริง ๆ ว่าของสิ่งนั้นคืออะไรกันแน่ แล้วการที่เซินซือหลิวมีของแบบนั้นได้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวตนจริง ๆ ของเขา หรือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของเมืองเยี่ยนหุยแห่งนี้กันแน่ มันทำให้เราต้องกลับมามองทุกอย่างที่เห็นใหม่เลยนะคะเนี่ย